โควิด สิบเก้า ที่จันทบุรีที่ติดในกลุ่มพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันมันเป็นสายพันธุ์อะไรไปติดตามชมได้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพูดได้พูดดีนะคะการฝึกพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆ by So New ค่ะอย่างประเด็นที่ต้นคลิปบอกไว้นะคะโอ้โหตอนนี้ข่าวหนาหูมากแล้วก็ร้อนแรงเหลือเกินหลายคนให้ความวิตกกังวลกับกรณีนี้นั่นก็คือกลุ่มคลัสเตอร์นะคะกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีเป็นกลุ่มพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันหลายคนบอกอุ้ยตายแล้วใช่โควิดสายพันธุ์แอฟริกันที่ตอนนี้ระบาดอย่างหนักที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็โอ้โหคนตายเยอะแยะหรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้ค่ะในฐานะที่นิวนะคะได้รับโอกาสได้เป็นผู้ประกาศนะคะแล้วก็นำข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะไปเพื่อชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับฟังกันตรงนี้นิวเห็นว่าเป็นประโยชน์ค่ะก็เลยอยากจะหยิบยกนะคะ มาฟังคำชี้แจงชัดเจนค่ะจากท่านพ่อเมืองจันทบุรีนั่นก็คือท่านสุธีทองแย้มนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมาฟังกันดูค่ะว่าประเด็นที่ตอนนี้เป็นข่าวลือกันเนี่ยว่าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาบ้างนู่นนี่นั่นมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะอยากให้ฟังตรงนี้นะคะเพราะว่าเป็นข้อมูลสำคัญแล้วก็เพื่อจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านผู้ว่าได้สร้างความเชื่อมั่นค่ะให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ในรายการขณะนี้นะคะในเรื่องของกลุ่มคลัสเตอร์ที่เป็นชาวแอฟริกันในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับในเชื้อเชื้อที่เข้ามาในกลุ่มแอฟริกันเนี่ยนะครับมีข่าวลือไปมากว่าเป็นเชื้อที่มาจากเชื้อแอฟริกัน นะที่มีการแพร่ระบาดแล้วมีมีการระบาดหนักนะครับซึ่งขอยืนยันว่าเชื้อที่ที่ชาวแอฟริกันติดเนี่ยนะครับณวันนี้นะครับเราจากข้อมูลยืนยันนะครับในส่วนของข้อมูลการสัมผัสเนี่ยนะครับเป็นเชื้อที่ ติดในประเทศไทยไม่ได้นำเข้ามาจากแอฟริกานะครับเพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้ก็คือเชื้อที่คนไทยเราติดเนี่ยเพราะว่าทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นก็เพราะว่าคนแรกที่เราตรวจพบเชื้อเนี่ยเขาไปสัมผัสโดยไป ซื้อขายพลอยอยู่ที่ที่บางรักนะครับแล้วก็ กลับมามาติดเชื้อนะครับแล้วก็มาติดมาสู่กลุ่มแอฟริกันนะครับณวันนี้ก็ยืนยันครับว่ายังเป็นเชื้อของ ในที่ระบาดในไทยนะครับส่วนความมั่นใจก็คือสิ่งที่อยากให้ คนต้องร่วมมือกันในมาตรการต่างๆไม่ว่าที่รัฐบาลกำหนดสบคกำหนดหรือทางจังหวัดต่างๆกำหนดเนี่ยอยากให้ทุกคนต้องปฏิบัติตาม นะครับอย่าโทษกันไปโทษกันมาถ้าทุกคนปฏิบัติตามเนี่ยมั่นใจว่าเราสามารถที่จะดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายไปมากกว่านี้ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแม่นะคะคุณย้อยคุณถนอมค่ะก็ได้ฟังจากคำของท่านพ่อเมืองจันทบุรีนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามั่นใจได้นะคะและที่สำคัญอย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไว้นะคะมาตรการในการที่จะรองรับณปัจจุบันแล้วก็มาตรการที่จะรองรับในอนาคตของจังหวัดจันทบุรีมีพร้อมแล้วค่ะซึ่งมาอัปเดตในเรื่องของเตียงนะคะที่ว่างในจังหวัดจันทบุรีกันนิดนึงตอนนี้เตียงว่างที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเตียงค่ะเป็นโรงพยาบาลรัฐห้าสิบสี่เตียงโรงพยาบาลเอกชนสองเตียงแล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่แห่งแรกแห่งที่หนึ่งเนี่ยนะคะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตียงดังนั้นค่ะเรายังสามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้เพิ่มนะคะแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวไปค่ะอนาคตค่ะโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองกำลังจะเกิดขึ้นในสิบวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากฝากขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ ที่เมืองจันทร์เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าชาว
อ่าฟังชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะกลุ่มของพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นคนที่อยู่ที่จันทบุรีอยู่แล้วแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศกลับไปที่แอฟริกาเลยยังอยู่ที่นี่แล้วก็สายพันธุ์ที่ติดกันนะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ติดจากคนไทยแล้วนี่แหละที่ระบาดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเป็นสายพันธุ์อังกฤษอยู่นะคะอันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่ใช่เป็นเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับการเป็นพิธีกรการเป็นผู้ประกาศแต่ด้วยที่ว่านิวได้มีโอกาสทำหน้าที่ของนิวนะคะในเขาเรียกว่างานรางานหลวงแล้วกันนะคะเราคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยน่าจะนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆในช่องได้ฟังกันเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่โอ้โหข่าวลือหนักมากนะคะกรณีนี้เอาเป็นว่าตรงนี้นะคะฟังแล้วคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้คนที่เรารักได้ทราบด้วยเขาจะได้ไม่วิตกกังวลนะคะแล้วก็อย่างที่นิวเน้นย้ำนะคะทุกสาขาอาชีพค่ะตอนนี้เราถือว่าเป็นการสู้กับวิกฤตการณ์ที่มันค่อนข้างหนักหนาเนาะโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่าลืมมาตรการที่สำคัญค่ะเว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าพยายามอยู่บ้านดีกว่านะคะจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นไปตรงนี้ได้ที่สำคัญค่ะวัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะไม่ได้ทำให้เราไม่ติดนะแต่ว่าทำให้เมื่อติดแล้วอาการของโรคเนี่ยมันจะรุนแรงน้อยลงนั่นเองค่ะฝากตรงนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนจากใจจริงๆแล้วก็ในฐานะที่อยู่ทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนเนาะขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการอย่างที่บอกนะคะเว้นระยะห่างล้างมือสวมใส่แมสนะคะอยู่บ้านรับรองว่าถ้าเราปฏิบัติตามนี้นะคะตัวคุณเองคนรอบข้างคนที่เรารักก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอนนะคะก็ช่วยกระจายข่าวอันนี้ไปให้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวลือที่ตอนนี้ในโซเชียลหนาหูกันมากนะคะกลัวหวาดกลัวแล้วก็กังวลใจวันนี้ท่านพ่อเมืองจังหวัดจันทบุรีมาตอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะมั่นใจได้นะคะแล้วก็เชื่อว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะช่องพูดได้พูดดีเทคนิคการพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆ by So New ค่ะครั้งหน้านะคะจะมีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรหรือ มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจแล้วก็ต้องช่วยการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รับทราบแบบนี้ที่มันน่าสนใจแล้วก็สำคัญแบบนี้นะคะดิวก็จะนำมาทำเป็นคลิปส่งให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ให้ได้มีการกระจายข่าวที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ ไปยังเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ